ที่จากเก นี่บาบลอตาบาซาเดตาบาเกบาโคล บากามาดมาเดตาบาซาลอกว่าแล้วจะซาบะ บาจะซาเดมา บากอตบาตบาเกบาโคลบามีบาจา ประมาณนี้อากบาเกบาโคล มันจะตบาซานกีบะเนี่ยมันจะเดมาเดมือบามันจะเดบาลอเมกว่าละบาเกบาโคลบลอภาสุภาษา เด บาบาตาหุตาเกตาอุตาโชนั่นแหละก็เกตอนกว่าเวเวควา ดินี่บุลุ นะอากมาซาดินี่ บาลอเปตาตบาเกบาโคลแบมันจะบาซามาเกมาเล แกตาเกตาตาลอก็ลอแคนานะเกดาลอดอโดดิซอปะเตปะอกิทีน่ะเนาะ เออจอคีนี่บลาอะคอที่เชนมาตาเกนี่มาตาเอดินี่จีนมาตาเกตาเอดิซอ ดิซอนออกที นอกทีเลือดเจาะลอซะกอทีนี่แล้วทุกคนนี่บลา มาตาเกนี่บาบลอนี่ทุกคนนี่ก็น่าจะเจ๊ ดิซอนอกทีนี่บลาแต่ละตะกุย ตมือบา ดีออดีเชอดีออดีเชอดีออดีเชอแต่ตาทอดคอลอซะคอที่เกเกคอที่นี่เชอ นเมมาตาเอตาซอตา ตะเกตบาเนี่ยดิซอน อากานอกที่เลือกคอที่ทอซะจอคีแล้วทุกคนนี่เชื่อมือ นี่นะบลาตาหูตาแกตาออหูออจอยล่ามือ ล่า โอเดกุมโอสุกดเมนี่เมเอคาลูคาลอมือ ออเจบุเจบุบลอนดีโอดีนาดีนาดีนาดีบลาลอบลาลอดีซอนออกทีนี่อามาซาดีนี่ อันนี้ตามีเกตจากนี่ ถ้าบา ผ้าแล้วก็จ่าสาระเลยบ่บาลอนนี่เนาะกว่าก็ตาบาบาบาโคลเจ โอซิโชคอมิเชกอฮาดีนี่นี่ บานนอ โอซิโชคอโอเลเดเลลอสถาบันครอบครัวนี่ บานนอนนี่เออมาได้ก็จ่าซาลอ พอแต่ตะกันน่ะ พอดอโมปาแต่ตะกันน่ะ กว่าเลมือสะตะมูฮาซาฮาตะมูโอซัญญาเลโอตะมูมันซาเลมา ตะบาเกบากลอมือสะเด้อ เกเกเลเด้อตะมือสะคันนี่นี่ตะซิเดเธอว่ะเนาะแกดาตาลก็ลแกอันนี้ชมมูเลตะบาเกบากโลก็เจเนาะ เมซาลอเลปะกะเค น่ะมือเดปลาเดปะกะบามือเดปะกะเคตุวิอ น่ะเมื่อปะกะเคเอปลาปะกะบาเอปะกะเคตุวิ เมื่อเลปะกะเคโตเจปลาเดปะบาโตเจปะกะเคตุวิ ไม่คอเดปะกะเคก็เฮโตเจนามามือมาปอนานึกมามือกันลคีกันนี่ ตมีตาญอจิบะ เนี่ยบานนาเปปะกะเค แล้วตานาเปบานนอนปญอบานนอนนี่นาตเปปะกะเคอ่ะ นาเปเราก็จ่าไม่บานว่าบากะกะเดก็จ่าแล้วนาเปเราก็จ่าบะโอเจียเออ อันนี้ตานับเปิดก็คือนี่ แต่บามีบาโอโอสกิโอสกอไม่ได้โอเดเดเดเพลนี่ ครอบครัวนี่บาลอโอเดตาเอลอโตลอซา อาตบาลอเตบาลอตอจิจาพาเดอเมเวดาเป็นเนี่ยปนาตปืลอซาบะ เขามันยอภาษาดูเนี่ยซาดูซาทอ บาลอบาทุนี่ปกจ่าซะ และติลก็ปกคือซะเฮ้ ปะตาไม่มาซาดินี่ปะตาตุมุจิบาย ดิจาปมาซีมาชามานะมาเอดมาบอกว่ามิชมูปแกนกาปากาเนแกนะตาปุกะคันเน อานักละลอมาดบุ เนาะแต่มาเออมาสอมาดบุ มีเวดาก็มันยอเปิ้นนับเปิดแล้วซะ นะ ปคือดอกกุกเลยนี่อาเนาะ ซาสมุอาจะ อามีเลเปหูปแกปแลตอเคนี่ เลปตาหูตาแกตลอกะลาซาบะ อาเนาะเดลอกะลาซะ บามีบาจาตลอกะลาซาบา เดปเตลาซาเซ บามีอาจามีลอกะลาซา เดปเก เตสกิเตสก็เลเก ฮิเนพอเนละเกปาคอเลสเกรเลเกรเลสก็สก็ เป เฮลนาเปดจ่าไว้ปคือถอยนี่ตาหน้านี่ อาอาเนกตามือ มันนอได้ปคือถอยจะคือถอยนี่จะตาหน้านี่อาเนกตามือมือมันนอจะมือจะคือถอยนี่ จะตามือนี่อาเนกตาหน้ามือ อันนี้ตัวเราก็เราซาจิบอ ตามืออาตาหน้าอาจอดอกว่า ตามือมีอา ตามือมีอาเนี่ยเกเดี๋ยวปก็มาอาทอดีละเมื่อละตาหน้านี่ กินหนูก็ปลาตะกี้ เอ๊ะบานนอจอดอกว่าที่ แต่แต่ละคือดอกตุเลดอกแค่นี่บานนอพับพอสักกว่าลี บานนอตุพับพอดีบาเดกุญญาก็เจ๊บางก็พับพอสักกว่าลีราละลีจอดอกว่าเออเราบาตาปตาหน้านี่เนราเด มาดิเลจะแล้วก็จาละมาดิเลจะแล้วตาตาหน้าตาตามือตาเกอาดอ อันนี้ตามือตาหน้า ตกาตกาสิญญาลอดเวก็จ่าสะ จอลอดเวตกากาจอลอดเวสะเนาะ ตามาซาดิเนนี่ ตาเชกตอแล้วปตานะ เฮลนาเปเฮลคอโพล ตาเลเป ตาไม่มือไม่โอเดปลาปะกตอกเกเกกตอกซีซี ตาเลตานาเฮปลาปะกมาปุเพลคลิคลิ ปาลอปาซาบาตาปซาลอตาตมีตมีเตจาเตจา บามีเลปตาซาลอเนเดเล เลเปเปดิซาปซาลอสปะเต บามีเบจาซาลอตาเลနေမီซาลอနေနေတာနေနေကြတဲ့တဒီစောပတဆာလောဘိုင်ဆာလောနေမီနေပါလနေနေကြ ဆာလောလနေကြနေပါလနေမီအိုကျော် ဘာဝနနော်တဲ့ဆာလောတခါနေတဲ့နေမညာစပတ်တနေ အာအနေနေအိုလပတတဂါတဂါဒါလက်တကွီတချေပစုပစေတပဲ ဘာလောဆာလန်ကြလဲတဲ့နေဘာနော်တမြဆာလန်ကြလဲတဲ့ဒီစညာအပုပလဲညာကောမီတနေဘာညာနော်မီနော်ချာอันนี้เดโอนี่เนี่ยที่จ่าจีอันนี้ตาก็มีก็จะอามาดาเวสาดินี่นเมทุขะระพอขะระเดินนาระแต่เธอโอกุกเลยเนี่ยเชเนตาระพอเนตาระเดขนิกุยตาระเดตาขนั้นไม่ปราละเดพีตาเชกตอตนีญาตอปูตนีตนีตนีเนี่ยปนเดตนีญาตานอตมีบาโตก็จิบากาตนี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 เนี่ยปกเนบาเนบาก็ตาตมีตาเลปนาหูเลปนาตานีญาตอปูเฮตตาเลงนอคือนาหูบาตาแม่ได้จอดีนานาหูลีตาดมีเกตจากเกละเกนุปนาหูนี่ตาโซตาซอตาอุแพอุลาตามือนาตาตมือนาตาบานาตาบานาปะเขเนหิเนพอเนและคาละละแกบลืเนนาหูกตาตมีเกตจากเกตาโซตาซอเออแกบลืงอตมีอันนี้ตนีญาตอปุนเออปะเนเนนาหูกตาโซตาซอเจดาบัตโตโนดาตาทีละแม่ดอแม่คลีวัทีก็ตาตนีญาตออุเนวัทีตาตมีตมีตจะอ๋อแกลือแกผู้มออะตมีตมีตนีเนี่ยตนีญาตออุเนตาเลือเรเนาะที่เลือแม่นาหูเลือนาพอเลือจื้อต้นโนเลอก็จ่าตมีตมีเนี่ยอะแกบลือก็ตนีตนีเนี่ยแกนี่บลือก็ตจ่าตเมตจ่าว่าเดขี้จ่าขี้จ่าเสจ่าเนาะตเมตนีญาตวุนนีญาตตันเนาะมีว่าตบลือเนาะมีอ่ะอันนี้เนี่ยอันนี้ก็เจ็บบานั่นนี่เนาะตาก็มีก็จะ เลือกคือถอเลือกโตโคอะคือถอเลือกโตโควิเดโอเดตาตาตอกแค่อีแล้วดออะก็แล้วดอสู้ญาปาดอน่ะคือถอโอตอกแค่และสุญญาปาและสุญญาปานี่อะก็ลอพี่ลอมาลอชื่อลอบเลยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมาสดิเนี่ยตอกเรื่องญาเนี่ยว่าคือดอกแกภาษาโฮดิสิญญาตากุตากีออเอเอเตระเดเซฮาเดเซโดทอโดทอทอซิตอเชกตอแลซิทอซิทอเดปโดทอวสิญญาตามาโลมาโดตาประสบการณ์โอวีเออตอเคมาซาดีอีโอเดเตเดตอเดนาลเกนาลเกลอคือลอปเลดอะเวอันนี้แกตานอกกอแล้วจีตปูนอตกาบบ้านาเปเจบ้านาเปบ้าคอโพลตาดนิญาอีเนี่ยปกบามาตาเกนะเกลาคลคอนี่ปชมก็โอเลวซาทบตานิญาเนี่ยชื่อมาเกนะเกลคอยเอ้ชมดาโลกนี่เนี่ยชื่อมาเกนะเกตานิญาฮะโคเคลเนี่ยไม่ชมนาดิเนี่ยก็การเนี่ยตามโกตาก็โตบอกตอแค่เนี่ยก็จอดแต่ตาโกตาก็ตะกากาตมาตามุมันเนสติตัน ก็หมู่มาเนตาบูตาบาเกดินี่จี แต่ตอแค่นี่อู้บ่มีกว่าดทีวีออดทีวีสิญาลี แต่ก็ก็ก็มันเนดา มันเนมาตาเน อันมาตบามาตมา นมาตาตลกก็มาจะมาเนลกก็มา โมวันดาดีเนตามือตาคือโตนอตะขอโป้มันเชก็ให้หมอโป้โป้สิโชคอนี่ ไม่มันเนแล้วซาเจจะมันจะเลยเจจะบ้านเน อ๋อนึ มันเนซาตเปบะ อันนี้นี่ตามือตาคือโตนอก็บามีบาจาบ่ เออเกละมันเนเดมันเนแล้วจะแล้วเกละปกบาลอจ่าลอเดเดลอจ่าลอเด อ่าลุโพทาโพ ตาดีตาโดเตเวนอเนาะ ปะเมชูเดชูดาเว นะ ปะคีกาปะลอจ่าลอเด นี่บะชูเดชูดาเวปะก็มามาดาเวปะก็อันนี้เขาญาตา ปะก็เล ตาสิญญาลอสะปะตมาเนตาบะ มจะบามีเบลบาเกบาโกลเกมาเนเดมาเน แล้วบาเกบาโกลบากีบาเก อันนี้ตามมาเน บาเกมาเนเนาะ มาตาเกตานิญไงโลกนี้ก็เกตาเวละ เนาะมาตาเอตานิญไงโลกนี้โตโนตาเอตาเจ ปัญญาละตชคาวะปัญญาละงอนี่สุหากอสหากอ หอซีเซซีซอนีซอนี แล้วแกแกบลุแกผูเลก็จ่าแกบลุแกผูเลตาหูตาแกนอดเมีย โอ้มันมาตาต้นโนตาก็ตาแกมีแกได้จ่าแกมาเราก็จ่าแต่เวมาตาที่สิญญาเราซะวะ มาโลกมาเราเด้อหอซีเซซีตะคือแกลคือปูวะ อันนี้นี่เก็บกันแล้วตะชาปัญญาละชานี่ ต้นตาก็ตาแค่มีเกตจ่าเกต้นตามีเกจ่าเกนี่คือแกลคือปูแก้ไขปัญหา วีเดอมาปูเพล ในตาคือแกลคือปูมาปูเพลในบาบลอ ปัญญาบานนอ มาปูเพลตาตบะบาอุดจี มาปูเพลตาตบะ อันนี้บะบาโอเดปา ปาอูปะจอยนี่ปัญญาละสิญญาเลยอุปโคปคือคือทอ มีโมปาพิพืสามีสัปะสระสมากจาตุจาสคา เดลนับปกปโลลบา จาเดจาลบาปรึกษาเตสกิเตสกอเตสกิสกอ เปเอ จาจามีแล เฮเลภาสุภาษาอิเชกว่าเชเกเกเด ตาเลปเอ ตาเลป สุบาสบะเดโกเดปะ เออปะเมกแทกตอละเกดิจาตาเกเมกตอ เดปกโตโนตาเกโอเดปะซิซิทอทอ อ่าบาบลอตาอุตาชนเนปกเสญาทบโบ ทบโบดิซปกะคือมันนึกว่าเสมาโตบะ โตบะ มือข้อตนี้เดปะ ลอจ่าลอเด ปาเลพอดีโพซา เลขีเดก็ทอ เลเกปะหลอกก็เวดะ ตามาโลมาโด ตาสิกอสิญญาเลปมาโลบะ ตาชกตอตบลอปเซปนับเปปคอโพลตาก็มีก็จะ อุดอตแท้ตอตามาโลตามาโดเลปเซเนี่ยปเซเนี่ยเดดิซญอ กลอมีลมากันเวดา ปัญญาลโตตันเนเก ซาปินอตาเซปินอโอเจดี ซาปินอเก ปาลตาเซตาบาเลอุดปาปเมดิซอปามีปาปานาสิญญาหรือสิญญาทาสิญญาตาดีตาโดตาก็มีก็จะ เดโอดาตโจญาก็นี่ปเมตมาโลมาโดปเมตถ่ายทอดสุทอดหรือบ่า เดตาคันเนกล้อมูลมา ล้อพี่ล้อชื่อล้อเปเลวดา อาแกดาตันนกอดามีดาเจโอเวดาดินี่ โชโมกยาดวาตกาดาตกา ตกาดาตกา เลปโตตาโช มาดานิญาเกกตตุ နော်မာဒါနိညာကေကတတု လောကနီကမာစဒီလေ ဒါဝဲ နော်ပမေမာတာရေဒါနိညိ လေတာအရေတကဣချက်ကွာချွဲတပဲပါ နေဒီစတဲ့နေတမမာတကားတကားနေတမမာအိုဒပါ နာလဲထုကျုနေကလဲပါ လေတာကမီကချာနေအိုလေကချာဒါဝဲတလို့တိုတူလော อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน อันนี้พระพุทธเจ้าเตพระเราเวดาดินี่ อันนี้นอกว่ามันนอนตน่าไป แต่ก็มีก็จะในอุลปกะคือปโตเจนามาเจนาเซนอดกานึกจะไม่ได้โตเจลนี่นิสาบาตตะโคตุ ดาดาก็โตเตวดา ตาสูตาโปก็จากขี้เน เมทูเมซาโตเจนาเซนอมีนอจา นึกจะไม่ได้โตเจลานสาวะตุวีวะ ปาญบานอโตเจลอซาตสิญญาลสาวะ ขีเตตาขีตาคอตา อ่าขีตาเลกจากขี้เนเมทูเมซา อะโตเจนาตเปยบะนึกจะไม่ได้โตเจลานซาเจบะ นึบะกจะโตเจลาตเปบะคาลมาตาเกมอย บาลอนี่ตาสุตาปูนี่บาดบะ อักสักญอบะโกเว <laughs> บะเมมาตาตเมมาเตตาเออ นึกขีเตตา ตาเฮลานาเซนอมีเนเจ ไม่ได้เนาะ ทูซาตกาเกตกาเกตโตเจปญาลาเออบะ โตเจปญาลาเกก็กะ เนาะทูซาลปจุปนะตะบุโคตะบาโคพระพุทธเจ้าเกพระเยซูเกพระอัลลอฮ์เกเกอะตโตเจปาละเออวะ เนาะโตเจปาละเกละอาบะกายะ อามาตาเกเม เดลบาโตเจโตเจปัญญาเอเนี่ยโตเจวะจะบาอืมอันนี้ตาก็มีก็จาเนี่ยโอ้แล้วก็จัดลุดโดทื่อแล้วก็จ่าไง แต่แต่ตาโซตาซอเนี่ยปเมื่อ เซ ก็ละต่อปะโอเลตอเลเมื่อเซ ปะโอเดเดเดลอ เราเช้าดาเดโอเดเดเดลอนี่เนาะโอเดเดเดลอ อันนี้เด้อ ปะก็บาโอเดตาโซตาซอลุดโดเด อ่าเลตาโซตาซอแต่บากะเล อากาตาโลตาโต ปะโอเดเดลอสกิสกอเนตาโลเนอโลโดเต ตาโลตาโตสัจจะ ตากโต ตามา นะตากโตเกตามาเกเตมีเกตจาเก บบาโลบาโตดอเดจาดอเนบุบาโอเดตากอกอสุกอสะ บามีบาจาบโตโนตา กินนุนาบู มือตนอตมือตนอบาซานอตบาซาบาตนอ แล้วตาโอสกิสกอเนบากอสุกอสะดอชอบดาเลดอมาวาดีซอบแต่ตอนดอมาวาเนี่ยดีซอบแม่เดเพลโอ โอตตอคอ บาบลอเด โอเดไตลอตุลอก็โอตนออีลอซะ แม่เดโอเพลเดโอแม่ก็ตีออดาเดเอบาโอเด อันนี้เดปกบาโอเดตาสุตาซอบาคาเลตากอสุกอซะเจ วิเดปกบอเดตากอดาเลกอพิกอมา ตาพิตามา บากอ เราชอเดตาเฮลอลอซาดาเจเนาะ ตาเฮลอซะ เสียสละ ตามีกบาจาจาเออ ภาษาเราเมื่อ มันจะเด อัตเลดอเปรดาวะ เดปเก ปราเกอัตเนาะเขาก็เฮลอปะกะคือเมื่อปะกะคือนี่บาก็ตเนาะ อามาซาดินี่ปเมเต อากา ปราเกบา เสียสละบา เดี๋ยวปะอุสิกุสก็ได้เสบอ แต่ตัวจึงมาจึงไม่ตัวบา อันนี้เดตาเลเดเลลอ แล้วปะโอปะชมิชิกาเนี่ยปะเคเมื่อดอคาดอเนี่ยปะก็เล ตามแม่ชาคุพอ ไม่มีเลตาโซตาซอเนี่ยก็ว่าได้หิริ หิริความละอายต่อบาปความละอายแก่ใจ ปัญญาต่อแค่เนี่ยตามแม่ชาแต่ตามแม่ชาแค่เนี่ยที่มีตามแม่ชาที่เจ้า แต่ตาตบุ โตตาตบุว่าแม่ชาแม่ชานี่กันนี่กันแม่ชานี่มีจะบอกแม่ชาแค่เนี่ยตามแม่ชาแล้วโซตามแม่ชาคุพอเล มาตาเอตาซอตบุว่า หิริแค่เนี่ย ก็มันยังแม่ชาเลตามมาเออ ตาแล้วตะเกว่า ปัญญาต่อแค่นี่บาปหลอมันชุมไม่ไม่อยากเลยตามแม่ชาแค่นี้ ปัญญาเลิบเปลือปัญญาเลิกญาแค่นี้อ่ะแม่ชาคู่พอราเจ้า ตอกแค่นี่วันนี้แม่ตะปอชาเลย นะพอดีพอสามแม่ตะชาเลย แต่แม่ชานี่ จะแต่เนี่ยเรตจะเออจะ แต่ก็มียาว่าเดี๋ยวเรเออแล้วเนาะ แต่เลิกเรแม่ชาเดี๋ยวเรแม่ชาก็หมดเนาะ แต่แล้วเรแม่ชาไปเดี๋ยวตึกเรแม่ชาอยู่ป่ะ ปัญญาวันนอตะเคนี่พอดีภาษาแต่มาเลมาบูดาชอบพอชอบอันนี้อู้มาบัวแม่ชาเดี๋ยวดาอุดิเนวตาอุจอ เออแม่ชามาบัว อันนี้มาตาเรแม่ชา เวลาละมาตาเออตาซออมูอจอยคาลูคาลอนี่ อเมริกาดอเนี่ย อืมอันนี้คำมาไปบูดอ แต่เวดาเท่แต่เวดาอาเก โอ้ปจีดอปกรือปะปจีดอปกรือเนาะกะอันนี้แม่ตาแม่ชาแล้วตบะ เขาก็ได้ตาปลีตะค่ะแล้ว ปลีดา อปลีอาปลีอาปลีอา ปลีดาเกปลีดาจี ไม่เมตาโซตาซอก็เวลาโอตปะความเกรงกลัวมีฮิริมันก็เนี่ยความละอายแก่ใจความละอายต่อบาป อีกาดาปลีดา แต่ปลีกันเนี่ยไม่ได้ชอบปลีตามือข้าไปแต่เล่นเนี่ยปูเล่นบุเล่นตมือข้ามาซาดิเนี่ยตั้งแต่นี้ไม่บอกคอมยอตาปลีแล้วตัดได้บะ มาเออมาซอตบัวปลี ปัญญาตะแค่เนี่ยถ้าพอปลีตัดได้บะเลยว่ะตัดได้บะมาซาดิเลยจะเล่แต่ที่เริ่มแม่ว่ะแต่หน้าว่าโอ้โอ้ดจี ตับลือเนาะตับลือก็ละกะคือตตอเกตตอเกเนาะ